อันนี้มันจะร้องกันนะเสียงเนี่ย ไม่ใช่เสียงยิ้มแล้วนะ พี่จอยจ้า
นี่นี่นี่ตรงนี้นี่นี่ ฟิวฟิวนี่ตรงนี้นี่
เสียงจะร้องไห้แล้วนะ บนเนี่ย บนบนบนลุกบนบนไม่ไม่กิ่งฟังลูกโอ้ยปากกันเนี่ยอาอะไรนักหนาลูก
พูดดิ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 ใจใจ
แมงวันจะเข้าปาก อาจารย์จ้า จ๋าจ้าก่อนลูกจ๋าจ้าก่อน บน <laughs> อยากนอนอีกรอบแล้วเนี่ย จ๋า อาจ๋าลูกจ๋า สีหูสีตาแล้ว
อืม
สีหูสีตาแล้ว สีหูสีตา
เอาอันนี้คุยก่อนคุยกับแม่ก่อนจ๋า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 
คุยกันอย่าเพิ่งนอนลูก
จ๋าจ๋าก่อน
นอนไปแป๊บนึงแล้วมันก็ตื่นมานู่นน่ะนอนอีกสี่ทุ่มอีกอะ
เออเออ เออ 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 อืม
บ่น
เนี่ยเนี่ย เห็นป่ะเห็นป่ะ
บ่นใหญ่เลย ปู่มาจงนมได้แล้วมันไม่ไม่คุยแล้วตอนนี้มันบ่นแล้ว
อ่ะจับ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 
เออ ย่ารู้แล้วว่าบ่นเนี่ย
อืมเอา ส้ม <coughs> ไอ้นั่นส้มมาแล้วเหรอเดี๋ยวก็ให้อาร์มลงลงลง้ไปให้เลย
ตอบมาแล ว
เออในอาร์มลงไปให้เลย เออเดี๋ยวอาร์มลงไปให้เลยไปไปถึงห้องเปิดได้ดูได้เลย เนอะ เปิดถึงห้องแล้วเปิดดูได้เลย เดี๋ยวอาร์มส่งไปให้ <laughs> ใจใจใจเออ เออเออ เออเออ บ่นหิวเปล่าไม่รู้
บ่นหิว
เฮ้ยเฮ้ย
มันหิวมัน มันหิวมันเดี๋ยวปู่ไปชงนมแล้วเป็นไรอ่ะมันบ่นอย่างนั้นแหละ
ดิงดิงจะดิงดิงจะดิงดิงจะดิงดิง จะดิงดิงจะ
นี่อันนี้บ่นนี่คือบน
เนี่ย ดิงดิงจะดิงดิง
มันลอกกับปู่นะ ปู่มันหลอกกัน
แล้วหิวนมเหรอลูกเหรอหิวนมหิวนมเหรอลูก
หัวลอกกับปู่